สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณุการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงที่ผมชี้นี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ 30 มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายของเดือนและเป็นวัน deadline ด้วย ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา อิทธิพลของดวงโลกที่มีต่อราศีมิถุนและลัคนามิถุน เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ จุดกำเนิดราศีมิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าในทางโบราณอาจารย์กับที่ผมเรียนมานะครับ โบราณอาจารย์ก็จะบอกว่าลัคนานะครับ ให้ดูที่ลัคนาไม่ให้ดูที่ราศีเพราะว่าราศีมันกว้าง แต่ผมฟังไปฟังมาโอเค ราศีก็ตรงมากเลยนะครับ แล้วก็หลายคนก็ feedback มาว่าราศีตรงกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาเกิดหรือ ไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนควรจะดูเป็นราศีแทนนะครับ ไม่ควรดู หมายถึงว่าไม่ควรดึงดันดูลัคนา เพราะว่าบางคนเนี่ยประมาณเขาว่าประมาณเมื่อไหร่นะคือคาดเคลื่อนนะครับ คือดวงผิดเลยนะ หลายคนเนี่ยชอบประมาณประมาณมันไม่ถูกครับ มันต้องเป๊ะ ถ้าไม่เป๊ะมันคือผิดโอเค เดี๋ยวไปดูดวงผิดๆมาแล้วก็มาโทษครูบาอาจารย์ว่าโหราศาสตร์ไม่แม่นอย่างนู้นอย่างนี้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่า หาทำนะครับ ก็คือดูราศีไปเลยจบเนาะไม่ต้องเป็นรังกิจเดียดฉันราศีครับ เพราะว่า ก็ตรงพอสมควรเท่าที่ผมดูของตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับประมาณนี้ ทีนี้ ราศีกับลัคนาต่างกันยังไง เดี๋ยวทำความเข้าใจนิดหนึ่ง เอาราศีก่อน ราศีมันกว้าง มัน คนเราเกิดร่วมเดือนเดียวกับเราเนี่ยมีตั้ง30วันเนาะแต่คืออาทิตย์กำเนิดหมายถึงอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าไปในกลุ่มดาวเจมินายนะครับหรือกลุ่มดาวคนคู่โอเคก็คืออาทิตย์โคจรไปในกลุ่มดาวนั้นนะครับให้แสงสว่างดาวนั้นเนี่ยแล้วกระทบมาถึงยังโลกนะครับแต่ลัคนาเนี่ยมันก็คือแสงของอาทิตย์เนี่ยในแต่ละวัน1วันจะแบ่งออกเป็น24ชั่วโมงหรือ12ราศีตก2ชั่วโมงต่อ1ราศีนะครับ คือใครเกิดในช่วงเวลา2ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนราศี1ครั้งนะครับคือ1วันมี12ราศีเลยนะเด็กเกิดวันเดียวกันแต่มี12ราศีพูดง่ายๆว่า ในทุกๆวันเนี่ยจะมีเด็กเกิดทุกราศีครับพูดง่ายๆมันคละแบบเท่าเทียมมากนะครับแต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะไปเกิดตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นแล้วแต่อันเนี้ยก็มีสิทธิ์เกิดกลางวันมากกว่าใช่ไหมเพราะว่า คลอดง่ายกว่าเพราะว่ากลางวันมันพยาบาลอะไรยังไงยังทำงานกันอยู่เยอะแต่ว่าพอกลางคืนปุ๊บมันเริ่มมีกะดึกเริ่มลำบากละอันนี้หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ยังไงก็เด็กจะมาเกิดก็ห้ามไม่ได้เนาะ นั่นแหละก็ตามนั้นนะครับเอาเป็นว่า ดาวอาทิตย์เนี่ย ให้แสงยังกลุ่มดาวเจมินายนะครับแล้วก็สะท้อนมายังโลกนะครับก็เลยทำให้ คนเหล่านั้นเนี่ย คืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เกิดลัคนามิถุนนั่นเองเนาะเขาเรียกว่าแสงของอาทิตย์นะครับไป พัดผ่านอยู่ในกลุ่มดาวเจมินายนะครับแล้วก็สะท้อนมายังโลกนะครับประมาณนั้นคือหมายถึงว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันก็เลยมองเห็นกลุ่มดาวเจมินายพอดีในช่วงเวลาขึ้นขอบฟ้าตอนนั้นนะครับเขาเรียกว่าขอบฟ้าทางตะวันออกมั้ง นะครับโอเคเขาเรียกเวลาตกฟากนั่นแหละ ทีนี้ นี่คือความต่างนะครับทีนี้ลักษณะของก็คือใช้ดาวอาทิตย์เหมือนกันแต่ว่าอันนึงคือเดือนอันนึงคือวันแค่นั้นเองนะครับวันจึงละเอียดไงเขาจึงบอกว่าให้เอาลัคนาเพราะมันละเอียดกว่านะครับแบ่งภพเรือนได้12ภพเรือนตามจริงอาทิตย์เขาไม่ให้ดูภพเรือนหรอกแต่ว่า เราก็ดูได้อะมันก็ตรงมันก็ใช่อะนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันที่ดวงโลกกันบ้างนะครับดวงโลกเนี่ยให้ลงที่ลัคนาเมษถามว่าทำไมเป็นลัคนาเมษอาจารย์ผมไม่ได้บอกไว้นะครับอาจารย์ก็แค่บอกว่า ลัคนาดวงโลกเนี่ยคือราศีเมษก็แค่นั้นเองนะครับลัคนาเมษ แต่ผมยังมีองค์ประกอบ support ว่าเป็นลัคนาเมษจริงๆนั่นแหละแต่ว่าผมขอไม่พูดตรงนี้เนาะไม่ใช่กักแต่อย่างใดนะแต่ว่าเวลามันไม่พอและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้จะมาพูดเรื่องนี้มันเสียเวลานะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันอื่น ถึงเวลาค่อยมาเล่าให้ฟังเนาะถ้าใครอยากรู้แต่ว่าอันนี้มันยัง ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดตรงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าข้ามไปก่อนเนาะเอาไปว่ารู้ว่าดวงโลกเป็นยังไงแล้วกันคืออย่างนี้ครับดวงโลกเนี่ยมีอิทธิพลต่อเราก็จริงแต่มันไม่เยอะเพราะอะไร มันคละกันทั่วโลกนะครับคือหมายถึงว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในร้อยกว่าประเทศหลายร้อยประเทศอ่ะเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยมันคือจุดเล็กแต่ว่าที่เราจะได้รับผลกระทบมากที่สุดคือดวงเมืองนะครับดวงเมืองคือดวงเมืองไทยหลายคนชอบถามว่าหมอดูชอบพูดว่าดวงเมืองดวงเมืองดวงเมืองนี่คือดวงอะไรดวงเมืองคือดวงเมืองไทยครับก็คือดวงกรุงเทพพูดง่ายๆคือดวงกรุงเทพนะครับจังหวัดเดียวนะเพราะว่า เขาว่าดวงกรุงเทพก็น่าจะเป็นจังหวัดเดียวอ่ะเพราะว่าดวง น่าจะมีดวงต่างจังหวัดด้วยอย่างเช่นผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับก็มีศาลหลักเมืองมีเสาหลักเมือง แล้วคิดว่าน่าจะเป็นดวง ของจังหวัดแต่ละจังหวัดด้วยเพราะว่า อย่างกรุงเทพมีเสาหลักเมืองเนี่ยก็คือดวงเมืองเหมือนกันดวงเมืองเนี่ยถูกกำกับด้วยเสาหลักเมืองนะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็ควรจะไปไหว้ สักการะบูชากันด้วยนะครับเพราะว่ามันคือสิริมงคลและความมั่นคงเนาะเพราะว่า จังหวัดที่เกิดของเราอะสำคัญนะครับเพราะว่าวันเดือนปีเกิด แล้วก็เวลาเกิดรวมถึงจังหวัดที่เกิดด้วยจังหวัดที่เกิดเนี่ยต้องคือมันแต่สำหรับผมไม่จำเป็นต้องใส่จังหวัดที่เกิดก็ได้เพราะว่าลัคนาจะไม่เคลื่อนนะครับนวางก็ไม่เคลื่อน ยกเว้นผูกแบบ ลาฮิลีอันนี้จะเคลื่อนหมายความว่าถ้าเป็นแบบ ระบบอ่ะจะเคลื่อนแต่ถ้าเป็นลักษณะของการตัดท้องถิ่นเนี่ยผมจะไม่เคลื่อนนะครับคือผมเป็นคนเกิดกลางราศีเลยก็เลยทำให้ ดาวไม่เคลื่อนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบางคนอยู่ปลายราศีอ่ะถ้าเผื่อ ใส่จังหวัดปุ๊บมันจะเคลื่อนนะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังการตั้งดวงไว้ด้วยว่า เราควรจะใส่จังหวัดที่เกิดไว้ด้วยนะครับถ้าเผื่อมันใส่แล้วมันเคลื่อนแต่ถ้าใส่แล้วมันไม่เคลื่อนก็ไม่จำเป็นต้องใส่แล้วใส่ครั้งเดียวก็พอก็แปลว่ามันอยู่เท่าเดิมไม่ต้องใส่แต่ถ้าเหมือนผมไม่ต้องใส่แต่ถ้าเผื่อคนอื่นเนี่ย อาจจะต้องใส่หรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะเคลื่อนเนาะก็ลองดูกันนะครับ ทีนี้ สองหลักเมืองเสาหลักเมืองที่ มีสองเสานะครับผมจะขอเล่าความประวัติความเป็นมานิดนึงนะครับสองเสาเนี้ยเป็นเสาที่อยู่กรุงเทพเราควรจะไหว้สักครั้งหนึ่งก็พอมันคือความมั่นคงนะ เสาหลักเมืองทุกที่นะอย่างนนทบุรีเนี่ยติดกับ กรุงเทพเนี่ยบางทีแยกกันไม่ออกเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีหรือเปล่านะครับในจังหวัดเนี่ยลองไปค้นหากันเอาเนาะแล้วก็ควรจะแยกไหว้นะครับหรือแยก สักการะบูชาเพราะว่ามันคือเราถูกเขียนไว้ว่าเป็นชื่อจังหวัดอะไรเราควรจะไปไหว้ที่นั่นนะครับตามระบบราชการนะครับส่วนเสาหลักเมืองของกรุงเทพไปไหว้ครั้งเดียวก็ได้นะครับไม่เป็นไร ทีนี้เสาหลักเมืองของกรุงเทพจะมี2ต้นต้นแรกจะ เริ่มเกิดมาตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์สร้างขึ้นมาเลยก็คือรัชกาลที่1โปรดเกล้าให้ตั้งขึ้นมานะครับเพราะว่า คืออย่างนี้ เสาต้นนี้มีที่มาแต่อย่างใดคือเสาต้นนี้มีที่มาจากการที่ กรุงศรีอยุธยาแตกครับ ครั้งสุดท้ายแตกแล้วสุดท้ายก็มารวมตัวกันอยู่ที่กรุงธนบุรีตรงกรุงธนบุรีเนี่ย มีดวงเมืองไม่ใช่มีดวงแต่ดวงตรงนี้เป็นดวงแม่ทัพไม่ใช่ดวงคือใช้ดวงแม่ทัพแทนเพราะว่ามันยังหาโอกาสไม่ได้ในการ ตั้งดวงนะครับก็เลยรอในการใช้ดวงของแม่ทัพเนี่ยไปก่อนของกรุงธนบุรีเสร็จแล้วก็ต้อง รอดาวทุกดวงขึ้นสู่ตำแหน่งที่ดีก่อนแล้วก็เลยตั้งดวงขึ้นมาใหม่คือกรุงรัตนโกสินทร์รวมทั้งสถาปนารัชกาลที่1ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็อยู่ยาวจนมาถึงรัชกาลที่10ในปัจจุบันนี้เลย โดยที่เรา ตั้งไว้ว่าจะไม่เป็นเมืองขึ้นของใครคือดวงนี้เป็นดวงร้ายนะเป็นดวงมหากาฬเป็นดวงที่แบบแซ่บมากนะครับเป็นดวงที่ลายเวอร์เพราะว่า ไปตั้งเอา ปีที่มัน ไม่ได้ดีไง ผ่านจากการทำศึกสงครามมาก็ไม่ได้ดีครับแต่ดวงนี้จะคุ้มครองว่าจะไม่ร้ายเกินกว่าคำว่ากรุงแตกแล้วคือหมายถึงว่าหลังจากกรุงแตกแล้วอ่ะก็จะไม่ร้ายไปเกินกว่านั้นอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าเราสร้างไว้เพื่อไม่ให้เป็นเมืองขึ้นของใครจำไว้นะครับจำคำนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะย้อนกลับมา ทีนี้พอผ่านไปถึงรัชกาลที่4ปุ๊บเนี่ยรัชกาลที่4เกิดลัคนากันครับลัคนากันเป็นภพอริของดวงเมืองกับดวงโลกก็หมายความว่า คือท่านเนี่ยเกิดมาไม่สบายใจรู้สึกว่าตัวท่านเนี่ยจะเป็นอริกับบ้านเมืองกลัวดวงตัวเองอ่ะไปขัดกับดวงเมืองก็เลยตั้งเสาขึ้นมาใหม่เป็นเสาต้นเล็กนะครับเป็นต้นที่2เราจะเห็นข้างๆกันเลยครับ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นลัคนากุมเพราะเป็นภพลาภะไปเสริมลัคนาเมษให้เป็นภพลาภะนะไปเสริมตนุนะครับทำให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นต่อไปก็พ้นไปเป็นรัชกาลที่5รัชกาลถัดไป ทีนี้รัชกาลที่5นี่แหละคือ เรื่องลือมากเนาะก็คือท่านทำประโยชน์นานาประการให้กับประเทศของสยามเราเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ1คือ ท่านเนี่ย เลิกทาสใช่ไหมแต่อันนี้ไม่สำคัญแต่หมายถึงว่าไม่ได้สำคัญกับเรื่องนี้ แต่สำคัญตรงที่ว่าเลิกทาสไป2คือท่านเนี่ยได้ เขาเรียกว่ากันพวกชาติตะวันตกเนี่ยที่มาล่าอาณานิคมอ่ะพูดง่ายว่าเราไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร เพราะว่าตั้งแต่รัชกาลที่5ใช่ไหมครับเพราะท่านเนี่ยได้ ทำสนธิสัญญาแบ่งทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศสก็คือลาวกับกัมพูชาแล้วก็ด้านใต้มาลายูเนี่ยให้กับอังกฤษยกให้อังกฤษไปเพื่อเขาจะได้เป็นของกำนันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับไทยก็เลยกลายเป็นว่าประเทศไทยจึงไม่เสียดินแดนให้กับชาติอาณานิคมตะวันตกเนาะแล้วก็สัมพันธ์ที่ดีกับโปรตุเกสก็เลยไม่มีอะไรดังนั้นเนี่ยเหมือนบุพเพสันนิวาสที่เราเห็นนั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่าโอเคจบตรงนั้นไปทีนี้ เนี่ยย้อนกลับไปที่ผมบอกว่าดวงเมืองสำคัญว่าออกแบบมาการปกป้องประเทศไม่ให้เป็นเมืองขึ้นของใครซึ่ง เกิดขึ้นแต่รัชกาลที่1กับรัชกาลที่4แต่พอเป็นรัชกาลที่5เราก็เลยรอดพ้นเห็นไหมครับจนถึงรัชกาลที่10ปัจจุบัน คุณคิดดูว่าโหราศาสตร์เนี่ยเจ๋งมากแล้วก็ แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันก็แค่ความเชื่อเพราะว่าบางคือการตัดสินใจของรัชกาลที่5ต่างหากที่สำคัญมันก็จริงแต่อย่าลืมว่ามันก็คือความเชื่อนั่นแหละครับแต่อย่าลืมว่าเสามาก่อนถ้าเปิดเสามาทีหลังเราคงจะคิดอยู่ว่าก็คงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกคงไม่ได้แม่นกับเรื่องนี้หรอกแต่อันนี้คือเกิดมาก่อนทางโหราศาสตร์ที่ใครเรียนเนี่ยเขาก็จะเข้าใจแล้วเขาก็จะโอเคว่าจริงเชื่อกันนะครับอันนี้แล้วแต่เนาะเป็นวิจารณญาณของแต่ละคนว่าจะยังไงแต่เอาเป็นว่าผมเชื่อนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ก็มีมาก่อนตั้งแต่สมัย พญาโหราธิบดีของพ่อพระเอกเรื่องของ บุพเพสันนิวาสก็คือโป๊ปอะเนาะก็คือพ่อพระเอกอะนั่นแหละก็คือดำรงตำแหน่งนี้นะครับก็ยาวนานมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับก็คืออะไรแพร่หลายมาในปัจจุบันเนาะอ่ะประมาณนี้นี่คือที่มาครับก็เอาเป็นว่าใครเชื่อยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่มันก็คือความจริงผ่านไปแล้วคือผมเชื่ออย่างนี้นะเสาเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้มีคนดีคนมีความสามารถก็คือรัชกาลที่5ได้มาปกครองแผ่นดินในช่วงที่มีอำนาจในการตัดสินใจแล้วก็คิดในวิเคราะห์ในจุดนี้แล้วก็ เสียส่วนน้อยเพื่อ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เหลือก็กลายเป็นว่าเราก็เลยไม่เป็น อาณานิคมของชาติตะวันตกหรือใครทั้งนั้นก็ถือว่าโชคดีไปรอดพ้นอย่างเงี้ยครับเข้าใจปะเป็นสหราชอาณาจักรไทยเนาะประมาณนี้หรือสยาม จบนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันต่อที่อิทธิพลของดวงโลกนะครับที่มีต่อราศีมิถุนกันบ้างทีนี้เรามาดูกันลัคนาเมษดวงเมืองเนี่ยนะครับ เป็นภพที่3นะครับนับจากลัคนาเมษก็คือ1 2 3หรือตนุกดุมภะสหชะนะครับสาชาสาชาติเพื่อนร่วมชาติเกิดมามีคนต้องคือหมายถึงเกิดมามี มนุษย์ด้วยกันเกิดขึ้นมามีคนสองคนขึ้นไปมาเจอกันมันก็ต้องมีการสื่อสารมีการพูดคุยมีการเจรจามีการเข้าสังคมเพื่อ คือมนุษย์เราเป็นคนขี้เหงา มันมากกว่าคำว่าสัตว์ที่แบบหากินปกติคนเราสมัยก่อนก็หากินปกติแต่มันก็มีสังคมมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เหมือนกันคือการรวมกลุ่มกัน เพื่อเอาชีวิตรอดมันก็คือการ ตอนแรกนะผมคิดเองนะคิดว่าน่าจะเป็นการ อยู่ร่วมกันเพื่อเอาตัวรอดก่อนแล้วถึงค่อยมาเป็นวิวัฒนาการในการแบบขี้เหงาก็เลย คุยกันสื่อสารกัน ทำกิจกรรม activity ร่วมกันไปแบบ ออกป่าล่าสัตว์ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คือหรือแลกเปลี่ยนความคิดกันแชร์ ประสบการณ์อะไรกันอย่างเงี้ยก็คือก็มีเรื่องคุยมีเรื่องแบบให้น่าสนใจคือมันมีอะไรน่าสนใจกว่าคำว่าชีวิตตัวเองอะครับเข้าใจปะทำ อะไรด้วยกันสองคนมันก็ดูสนุกกว่าทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนเดียวมันก็ดูแบบเปล่าเปลี่ยวเนาะแบบดูอันตรายดูอะไรเงี้ยแต่พอมีเพื่อนสองคนอุ่นใจอย่างเงี้ยครับมันก็เริ่มมีลักษณะนั้นเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะความสัมพันธ์มันก็เลยเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ว่าไป จนเป็นพัฒนาการเป็นความรักเป็นการสืบพันธุ์ลูกหลานมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่ากันต่อไป ราศีมิถุนจึงเป็นตัวแทนของทั้งหมดที่ผมพูดเลยก็คือการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับส่วนมากจะเป็นประมาณนี้แต่มันจะหมายถึงการครองเรือนการใช้ชีวิตและคำว่าเมถุนธรรมด้วยครับเมถุนตัวนี้ก็หมายถึงเมถุนธรรมเรียกว่าการ ครองเรือนการเขาเรียกว่า ผลิตทายาทนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับตามชื่อที่ทุกคนคิดว่ามันทะลึ่งตามที่มันดูน่าเกลียดบางคนบอกว่ามันแปลว่าแบบนั้นใช่ครับแต่มันแปลว่าการสืบดำรงเผ่าพันธุ์ไม่ได้หมายถึงการ one night stand แต่อย่างใดนะครับมันคนละเรื่องเนาะอันนั้นมันแค่การเจาะลึกแต่ว่าอันเนี้ยมันหมายถึง ราศีมิถุนคือการปฏิสัมพันธ์หมายถึงความเป็นมนุษย์อะไม่ได้หมายถึง สิ่งที่มันเกินเลยแต่มันแปลว่าความเป็นมนุษย์ที่ต้องเป็นไป อะไรประมาณนี้ก็คือการสื่อสารคือการพูดคุยคือการเจรจาคือการทำสัญญาคือการ ลงนามเข้าใจไหมครับมันคือตัวแทนทั้งหมดตรงนั้น โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปพบตนุในคราวหน้าเจาะลึกกันละเอียดในลักษณะนิสัยของตัวคุณเลยครับอันนี้ยังนอกเรื่องไปมากเพราะว่ามันเป็นแค่กรอบเท่านั้นนั่นเองกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ